กราบสวัสดีครับ หาอยู่หากินอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาเด็กๆมาขุดแย้ครับ วิถีหาอยู่หากินแบบไอ้หนุ่มเซาะกราวครับ หาเท่าที่ได้กินเท่าที่ได้ครับ สมัยแต่ก่อนนี่ผมชอบไปหามากเลยครับ วิ่งเล่นสนุกครับ ก็อยากจะถามพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละครับ ว่าเคยไปขุดแย้หรือเปล่าแล้วเอามาทำเมนูอะไรกินถึงจะอร่อย เดี๋ยว EP หน้าผมจะได้ทำตามพี่น้องคอมเมนต์มาว่ามันจะเด็ดจริงไหมครับ ส่วนคลิปนี้ผมจะปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลยครับ
หางมันไหม
นี่
ดักไว้เดี๋ยวดักไว้
ตาเด็กขี้โยแท้
เฮ้ยหางมันกินอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง ได้ละ
อืม
โอ้หางครับ อ้าว
ได้แค่หางแหละตัวอยู่ข้างในนั่นแหละ ตัวอยู่ข้างในสงกรานต์
โอ้ปืดไว้ตัวโอ้ดิโอ้ตัวใหญ่ครับมาแล้วหนึ่งแต้มอ๋อโชว์หน่อยสงกรานต์ นี่เลยก็ได้
เอาไว้เลย
เอาทุกอย่างดิ
ไม่ยอมมาเอง
ไอ้สะได้ใส่เกงในไหมเนี่ย
ใส่
โอ้เดี๋ยวถ่ายไป
สะแย่ได้ขุดหลุมไหนหายทุกหลุมได้
ไม่หายแล้วหลุมนี้
ไปเจอดำๆเนี่ย
ปัดอะไรวะไหน
ตาถือขวดด้วย
หาผมดอก
เย้
เออข้างรถตรงไหนหายทุกทีไม่ใครพูดวะ
มันเหลือตัวเล็กๆระเบิด
น้ำอยู่ตรงนี้
ตะนี่ที่ตะหาแล้วหนู
โอ้โอ้โอ้ นี่นี่ โอ้สงกรานต์ไวแท้
รู้ทางนู้นรู้ทางนู้น
ยังหวานอ่ะ
ไหนล่ะ
อยู่เอาหายดิ
ไอ้จ้อย นี่
เอารถ อยู่นั่นแหละ
โอ้ยตะ โอ้ตะยมทูตได้โอ้ โอ้ได้
โชว์ของหาย
นี่ โอ้สมพอตัว
เบียบ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้อย่างใหญ่ด้วยเมื่อกี้น่ะ
ตาอยู่เบียดป้ามึงเลย
โอ้น่ะ
นั่นน่ะอยู่หลังไอ้ต้าน่ะนี่
นั่นหลังไอ้ตาน่ะ
เดี๋ยวยัง
แถวนั้นแหละเมื่อกี้
ยัง
ดงนั้นแหละ
ไม่ใช่
อะไรขยับวะ
ดงนั้นเราวิ่งเข้าไปหลังไอ้ตาเลย
เฮ้ย
โอ้ยนี่
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอด
ไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อยโอ
สมาร์ทครับ
้
มันจัด
นี่นะนี่
เบา
ขุดแล้ว
คิดว่าเป็นรูหากินครับ
ทาง
รู้ไหม ถ้าขุดเจอไหมเมื่อกี้ก็หายตัว
ไม่ได้หา
เดี๋ยวถ่ายรวมๆเอา
รูปิดด้วย
อ๋อ รูหากิน
รูหากิน เบนๆนี่น่ะ อย่าง รู้อะไร
นี่ไงรูมันตัน มันขึ้นด้วย โอ้ยเจ๊ก
นู่นพี่มันเจอแล้ว
ไม่เห็นรู ไม่เห็นรูหรอก
โอ้รูเยอะเลยเป็นแบนอย่างนั้นน่ะ รูใหญ่ด้วย
คุณระฟังไว้ด้วยเด้อทางเขา
มาทางนี้ปอ
วิ่งไปทางนู้น นั่นไง ใช่ไหมโอ้โหใหญ่
นี่รูออกมานี่
เอานะรูออกมันโอ้
มัน
ราม
รูออก
แล้วเมื่อกี้อ่ะ
รองตัวนี้
ปากกามันก็ไม่ปิดได้รู
มันตัวนี้ออกใหญ่
แขนดูปิดแขนนี่ นี่ตัวใหญ่อะตะตัวหลังตูด
หนักได้ไหม
ตะดูมันปิด ตะดูตูดตัวหลังดูปิด
นี่ตัวเต็มกระนาเปีย
ต้องขุดหรอกเราให้ดินมันขึ้นก็ได้
จะยัง
นี่รู
โอ้โหไปเร็วไปเร็วเฮ้ยนั่นโอ้ยไปเร็ว โอ้โอ้ โอ้ฮารุ
ไอ้
เดี๋ยวมันออกมาทำไงต่อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บอกแล้วไอ้ปออย่าขุดอย่าขุดร้อยดินขึ้น
ให้มันออกมัน
ปอนขุดไม่วิ่งโอ้ย
โอ้ไปแล้วเออเออ โอ้เออนู่นนู่นนู่น นู่น กูใส่ได้
เฮ้ย
โอ้
ได้แล้วโอ้พอดีเลย
โอ้สงกรานต์ ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยดิครับโอ้
นั่น
นี่
เขารู้
ฮารุโอ้เหยียบได้นะ
เอายัง
โชว์หน่อยสิ โอ้ตัวเล็กโอ้สวยอยู่เขาซื้อ3-4ตัวเองซื้อ2ตัวโอ้นี่ ฮารุ นี่เอาทางนี้ก่อนนะ เอาเดี๋ยว
ไม่รู้หรอก
นี่หลอก
โอ้แปะยืน
ให้ได้ยัดให้หน่อยดิตะ
อันนี้เห็นนี่
ยัดถอดเลยนะ
เอาสกราดนะเนี่ยจอบมาก็เอามาแค่นี้นะเสียม
เอาไปแล้ว
ใจเย็นเดี๋ยวโดนมือ ทุกมือเอามาทำไมใส่ข้างนั้นล้วงข้างนี้ เออนั่นนะ
นี่ได้แล้ว
โอ
บอลนี่ดูใหญ่บอลนี่
้
เมื่อกี้เห็นตัวใหญ่
สกราย
เอาก่อนเอาก่อน
อู้
เอาก่อน
อู้อู้อู้ อู้จะรับโอ้ลุย
ได้เยี่ยมนะ ก็รู้ มีไหมล่ะ
เออมีเลย
ไม่ได้เข้าไปเอาเสียม อยู่
นี่รูออกมา
โอ้
เรียบร้อย
ได้แล้วโอ้โหไหวแท้
หางไว้นี่นี่ เนี่ยหางเนี่ย
หางขาดเอาไปด้วยหาง
เรียบร้อยเลย
รวบรวมไว้ โชว์หน่อย เหมือนฝนจะตกเลย
หาง
นี่แหละมันขุด
หางนะพี่ซ้อหางเดี๋ยวขุดเองเองมันคนไล่เดี๋ยวขุดเองนี่มาขุดอะไหน
โอ้
ตอนนี้
ลึกบ่
ปอให้เอามา
อ่ะพี่รังขุดเอง ลึกบ่
มันขุดนี้
ยินแต่ปล่อยอ๋อ
มันขุดนี้เลยเนี่ย
นี่มันมาทางนี้นี่เออนั่นเลย
ข้างบนข้างบน
เลยตกไปเรื่อยๆเชื่อพี่
ข้างบนไหนกันไม่มีรูเลย
นี่
มันตันนี่เป็นมันตัน
นี่เลยไม่ดู ตัวยังใหญ่ก่อน ฮะ
มันนี่
มัน มันปิดรูไว้เอาจอมมาดูตรงนี้ผม
เดี๋ยว
ทางหารูอีก เมื่อกี้นะอย่าขุดอย่าขุด
ฝนตกก็นี่ลงเม็ดแล้ว
บอกไปอยากขุดรอยดินมันขึ้นมันจะได้รู้
มีสองทางเว้ย
นะบอ
อ๋อยับ
ทางนี้ทางนี้แล้วก็ทางนี้
เอาทางไหนดีทีนี้เอา
ไอ้ป้อนทางก่อนดิ
เอาทางนี้ดีกว่า
คิดหนักแล้วอ่ะ
มีสองทางเว้ย
ขุดข้างหนึ่งก่อนจำมีข้างหนึ่งไว้
เดี๋ยวไป อันนี้ขึ้นว่ะอันนี้ขึ้นทางนี้
อ๋อ ขึ้นแล้ว
อ๋อขึ้นขุดตรงนู้นดิ
ไอ้ตาไปทางนู้น
อันนี้ลงหรือ
เอาเลือกว่าเลิกลงดีกว่า
แม่งมันปิดไว้ทั้งสองทางเลยดิ
ไม่เชื่อเอาลงดีกว่า
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
เอออุดไว้ตะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ได้
แม่งวะ
เฮ้ย
บอสกูตรงนี้นี่มันเป็นโจ้นี่
เอาจุดร้านพี่จะดักตรงนี้แหละ
เลือกรูนี้ก่อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
บอสตรงนี้ เนี่ยมันเป็นโจ้
ทางนู้นก็สองคน
ได้ไหมถึง
นี่แหละมาทางนี้แหละ รับประกัน
อ๋อตรงนี้ขุด
ขึ้นยัง
มันลึกแท้
เอาไปอยู่โอ้ย
2-3 เมตร
แล้วมันปิดซะก่อนเนาะ
ลึกกว่านี้ตัวเท่านิ้วก้อยก็มีมาแล้ว
รูเก่าแล้วก็มันเข้ามาอยู่ที่นี่
ให้ประวัติเลยเสียมาก
ร้าน ทำจอบยายใบพังอาราม
สะ
โอ้อาจจะเดี๋ยวบอกพี่ใบให้ยายใบได้เอง
ขึ้นยัง
ยัง
เดี๋ยวให้ตรงให้ปอน
ทรงเหมือนรูเดิมว่ะ
ถามก่อน ถูกกลางให้ปอนถามก่อน ลอย แล้วไปปอนพอแล้ว ปอนพอแล้ว
เอ้า
นั่นดู
เอ้ารังมด
ใช่เหรอ
รังมด
มี
แต่เนี่ยเหมือนร้าง
ปิดไว้นี่อันนี้ขึ้น
ฮะ
อันนี้ขึ้นรูนี้
ก็นี่รูมันเนี่ย จะไปไหน
ก็มานี่
ตาเหยียบมาแล้ว
โอ้ตานอนพับเพียบเลย
เอาอีกรูมานี่เลย
เอาเข้าเกงตาแล้ว ไหนเจอแล้วโอ้
รูนู่นนู่น รูรำนะรูรำ นี่มันขึ้นแล้ว
สองส่วนก็ว่าได้ดีหลักฐานอยู่ดีโทรศัพท์ดิ
สวนใครวะ
ส่วนใครว่าใครจะไปรู้นั่นน่ะรามาใส่ไว้นะ
นี่ไงรูฝั่งนู้น
ร้านมา
เออนั่นน่ะตรงนั้นน่ะขุดเลยขุดเลยไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ตะโชว์หน่อยตะ โชว์หน่อยโอ้ตะอยู่บ่อไหนตานั่นแล้วนะ
ดำดูนี่ เออมันอยู่มันเก่า
เฮ้ยเอาไปแล้ว
ดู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 อย่างใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่เลยดูไม่เข้าดู
ไหน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อยู่เข้านี่แหละเมื่อกี้น่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย ดูดีๆดูดี
ดูดิ เมื่อกี้มันเข้านี่แหละ
ตัวนั้นแหละเออ อยู่ไหม
โอ้ โหวันนี้เชนพรานอยู่นะ เนี่ยมาดูสิมาดูสิ
ใหญ่ด้วย
โอ้ ดูดิตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวพี่จับไว้
เออโชว์สิ
นี่แหละตัวนี้เลยเนาะ
ตัวนี้แหละ ไหนโชว์สิ
ไหนใช่ไหมใช่แหละตัวนี้แหละ
เออตัวใหญ่
ตัวนี้แหละ
หันหลังหน่อยหันหลังให้
สนุกไหมครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้ประมาณนี้แหละครับ พอได้เอาไปทำเมนูให้เด็กๆกินนะครับ ถ้าชอบการนำเสนอของช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ